ลูกเป็นคนหนึ่งที่มีกายเป็นชาย แต่หัวใจเป็นหญิง และณปัจจุบันลูกก็ได้เปลี่ยนร่างกายให้เป็นหญิงโดยบริบูรณ์แล้วค่ะ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจ และก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง สำหรับการแปลงเพศของลูก ซึ่งลูกก็อยากจะบอกถึงความรู้สึกจากก้นบึ้งของหัวใจว่า แท้จริงแล้ว ลูกก็ไม่ได้อยากจะเป็นเช่นนี้เลย แต่ตลอดชีวิตที่ผ่านมาน่ะ ลูกรู้สึกสับสน แล้วก็ไม่เข้าใจตัวเองเสมอมา ทั้งๆที่ ลูกเกิดมาในครอบครัวที่ดี แต่กลับรู้สึก ขาดอะไรบางอย่างในชีวิตไปมากๆอยู่ตลอดเวลา และไม่สามารถอธิบายถึงความแปรปรวนของจิตใจ ที่เกิดขึ้นได้เลย หากจะถามลูกว่า ลูกอยากเป็นเหมือนคนปกติเขาไหม ลูกเขาตอบว่า อยากเป็นอย่างที่สุด แต่ลูกหลอกตัวเองไม่ได้ หลอกตัวเองบ้างสิ เพราะทำอย่างไร ใจก็เป็นหญิง เวลาลูกอยู่ท่ามกลางเพื่อนผู้ชาย ลูกจะรู้สึกอบอุ่น มีความสุข และหากชอบใครก็จะมีความรู้สึกเหมือนหญิงสาวที่อยากอยู่กับแฟนหนุ่มที่ตนรัก อืม นี่ก็เป็นความรู้ใหม่ๆนะ แต่ลูกต้องพยายามเก็บความรู้สึกนี้ไว้ เพราะลูกก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ตั้งแต่เล็กจนโต ลูกพยายามหาเหตุผลตลอดเวลาว่าทำไม ทำไมความรู้สึกนี้ต้องเกิดขึ้นกับลูก แต่ลูกไม่เคยตอบตัวเองได้เลยว่าทำไม อย่าว่าแต่ตอนนี้เลยลูกเอ้ย เป็นพันปีก็ยังตอบว่ามันก็จะได้ ที่จริงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอบมาแล้วเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีนู้น แต่เขาก็ค่อยเอามานะ แต่ถ้าเราศึกษาเราก็จะตอบได้อ๋ออย่างนี้ แต่ถ้าจะแจ่มแจ้งมันจะต้องมี ดี เอ็ม ซี ตั้งแต่เล็ก ลูกรู้สึกผูกพันกับวัดมาก ลูกชอบเข้าวัด ลูกเข้าวัดพระธรรมกายเป็นสิบปีแล้วค่ะ คราใดที่ลูกเหยียบก้าวแรกเข้าวัดไม่ว่าจะเป็นวัดไหน ลูกรู้สึกถึงความร่มเย็นที่เข้ามาในจิตใจทันที แม้เราจะยังไม่ได้เข้าไปฟังธรรมจากวัดนั้นก็ตาม แต่คนเราทุกคนย่อมมีความทุกข์เป็นธรรมดา ซึ่งลูกก็มีความทุกข์มากๆที่อยากจะกราบเรียนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ชีวิตด้านความรักของลูกค่ะ ความรักด้าน ด้านความรัก ปกติแล้ว <laughs> ลูกนั้นไม่อยากจะเปิดเผยถึงเรื่องนี้ของลูกเลย เพราะรู้สึกมันเป็นการตอกย้ำความเจ็บปวดรวดร้าวที่ตัวเองมีปมด้อย แต่ลูกพยายามทำความเข้าใจและก็ยอมรับความเป็นจริงของชีวิต แต่วันนี้ลูก ยินดีค่ะ ที่จะให้เรื่องราวนี้เป็นธรรมทาน เพื่อผลบุญตรงนี้จะได้ส่งผลช่วยให้ชีวิตลูกดีขึ้นไปอีก ชีวิตรักของลูกเป็นชีวิตที่ผิดหวังซ้ำๆมาตลอด ลูกมีแฟนที่เป็นผู้ชายมาแล้วหลายคน ซึ่งสุดท้ายทุกคนก็จากลูกไป และการจากไปทุกครั้งลูกก็รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวทรมาน ยังหาอะไรมาเปรียบเลยได้ยาก ผู้ชายทุกคนก่อนที่เขาจะตัดสินใจจากลูกไป จะพูดทำนองเดียวกันว่ารู้สึกเสียดายลูกมากๆไม่อยากจะเสียลูกไปเลยเพราะลูกเป็นคนดี แต่ไม่ใช่เกินไป แต่ลูกก็เข้าใจเขาค่ะ ว่าการที่จะให้ผู้ชายมายอมรับลูกนั้นมันเป็นเรื่องยากมาก จนกระทั่ง ลูกมาเจอแฟนอีกคนหนึ่ง ลูกยอมรับว่า ลูกรักคนนี้มากกว่าคนอื่นๆลูกก็พูดอย่างนี้แหละ รู้สึกผูกพัน และตัดเขาไม่ขาด เราได้อยู่กินกันแบบสามีภรรยาสองปี ลูกก็พบว่า เขานอกใจ ไปมี <laughs> คอยก็บอกแล้วเห็นไหมล่ะ ไปมีภรรยาเป็นผู้หญิงจริงๆทำให้ลูกเสียใจช้ำใจมาก ลูกก็ได้แต่อาศัยธรรมะเป็นที่พึ่งในตอนนั้นเออ เห็นไหมบัณฑิตเมื่อประสบทุกข์ย่อมไม่ทิ้งธรรมนี่เห็นไหมจ๊ะ และนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลูก ตัดสินใจ แปลงเพศเป็นหญิงโดยบริบูรณ์ก่อนหน้านี้ยัง <laughs> เธอก็ทำใจ <laughs> เธอทำใจไม่ได้เช่นเดียวกับเขาอ่ะ ก็ทำใจไม่ได้เช่นเธอ เพราะตอนนั้นเธอยังไม่ได้แปลงเพศ ทำให้ภายหลังเราก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีก โดยที่แฟนเขาเลือกลูก ต่อมาลูกก็เป็นผู้นำบุญในการชวนแฟนเข้าวัดเอออย่างนี้ดีแล้วก็ผลักดันให้เขาไปบวช เพราะลูกรู้ว่าการบวชได้บุญมาก และเป็นสิ่งที่ดีสุดที่ลูกผู้ชายจะต้องทำ เพราะลูกคิดเสมอว่า ในเมื่อลูกเองไม่มีโอกาสบวช ทั้งๆที่ร่างกายของเราใช่ แต่ใจของเราไม่ใช่ จึงใช้คำว่าใช่เลยนะไม่ได้ เพราะเมื่อพระอุปัชฌาย์ถามด้วยภาษาบาลีว่า เราใช่ไหม เป็นมนุษย์ผู้ชายใช่ไหม ลูก <laughs> ไม่รู้จะตอบอย่างไรค่ะ เพราะใจลูกมันเป็นหญิงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกจะมีความคิดว่าหากเราบวชไม่ได้ในชาตินี้ เราก็ต้องเป็นกองเสบียงที่ดีสุดให้ได้สาธุ จะต้องสนับสนุนคนบวชให้ได้มากๆลูกจะสนับสนุนพนักงานในบริษัทของลูกให้ได้บวช รวมถึงการสนับสนุนการบวชพระภิกษุสามเณรของทุกวัด สาธุ ถ้าลูกทราบข่าวบุญนั้น ซึ่งลูกจะเป็นเจ้าภาพ และหลังจากที่สามีบวชและลาสิกขาแล้ว เราจะชวนกันทำบุญสลับกันเป็นนั่งสมาธิที่พนาวัด ดูจานดาวธรรมด้วยค่ะ เราอยู่ด้วยกันอย่างนี้เข้าปีที่เจ็ดแล้วค่ะ ส่วนพ่อและแม่ของลูกมีอายุที่ต่างกันถึงสามสิบปี ตอนแต่งงานพ่ออายุห้าสิบเก้าปี แม่อายุยี่สิบเก้าปี เห็นไหมจ๊ะห้าสิบเก้ากับยี่สิบเก้าเนี่ย เขาเป็นคู่บุญกัน ท่านทั้งสองคนเป็นคนใจบุญมาก คุณแม่ไม่เกี่ยงเรื่องอายุเลยเนี่ย คุณพ่อของลูกเสียชีวิตแล้วเมื่ออายุเก้าสิบสองปี และช่วงหนึ่งของชีวิตคุณแม่ต้องหันมาทำอาชีพขายไก่ย่าง คุณแม่ต้องฆ่าไก่ถึงวันละยี่สิบสามสิบตัว ทำให้คุณแม่เครียดมากเพราะรู้ว่าบาป จึงทำมาเพียงหนึ่งปีก็ตัดสินใจเลิก จากนั้นก็หันมาขายผักผลไม้ ทำให้รายได้ลดลงไปมาก จากนั้นไม่นานคุณแม่ก็มีอาการ เหมือนพูดอะไรไปแล้วหลุด คือหลุดไปพูดเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกันเลย บางทีก็ออกเสียงเหมือนไก่ แต่ในปัจจุบันคุณแม่รักษาจนอาการใกล้เป็นปกติแล้วค่ะ ท่านยังพูดกับลูกเลยว่า ลูกเมื่อไหร่จะพาแม่มาวัดสักที น้องชายคนที่สามของลูกผิดหวังในความรัก เลยฆ่าตัวตาย โดยการแอบขโมยปืนของพ่อนำมาจอดที่หัว แล้วก็ยิงตัวตาย ขณะนั้นเขาอายุได้เพียงสิบแปดปีเท่านั้นค่ะ คำถาม บุญใดที่ทำให้ลูกมาเกิดในครอบครัว ที่ปลูกฝังในเรื่องการทำบุญ อย่าหลุดแม้แต่คำเดียวกันนะจ๊ะในแต่ละคำถามของเธอน่า น่าศึกษาทีเดียว บุญใดที่ทำให้ลูกมาเกิดในครอบครัวที่ปลูกฝังในเรื่องการทำบุญ ได้รับการส่งเสริมในเรื่องการทำบุญอย่างง่ายดาย แล้วก็มีอัธยาศัยชอบเข้าวัดตั้งแต่ยังเด็ก การที่ลูกมีชื่อเสียงแต่สมัยเรียน ประสบความสำเร็จในชีวิตได้เร็ว แต่มีช่วงหนึ่งกลับล้มละลายซึ่งสุดท้ายก็สามารถฟื้นตัวได้ดีกว่าเดิมอีกครั้งเป็นเพราะอะไร บุพกรรมใดทำให้ลูกเป็นชายที่มีหัวใจเป็นหญิง และต้องผ่าตัดแปลงเพศ แล้วก็ช้ำในรักหลายครั้ง แล้วคุณพ่อคุณแม่ของลูกมีบุพกรรมใด จึงต้องมามีลูกเป็นแบบนี้คะ ต้องช่วยกันจำนะจ๊ะ แฟนของลูกมีบุพกรรมใดต้องมาอยู่กับลูก อดีตชาติสัมพันธ์กันอย่างไร เราจะอยู่กัน ยืดเยื้อไหมคะ เราทั้งสองควรทำอย่างไรต่อไป และหากชาติหน้าลูกต้องการจะเป็นชายจริงหญิงแท้ลูกจะต้องทำอย่างไรคะ การอยู่ร่วมกันระหว่างชายกับชายฉันสามีภรรยา ฟังนะจ๊ะหากไม่มีการนอกใจกันเลย กรณีนี้จะบาปไหมคะ เออ กรณีนี้จะบาปไหมคะอ่าคิดไปนะสันนิษฐานกันไป ในกรณีที่ชายอยากเป็นหญิง แล้วไปผ่าตัดแปลงเพศเฉยๆโดยที่ตลอดชีวิตไม่ผิดศีลข้อสามเลย การทำแบบนี้จะบาปไหมคะ มีบุญใดที่แรงพอจะสามารถ ตัดรอนวิบากกรรมนี้ในทันทีทันใดเปรี้ยง มีไหมคะ ที่จะบรรดาให้ลูกรู้สึกอยากเป็นชาย และสามารถแปลงเพศกลับเป็นชาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทันทีเหมือนเสกเพียง ปิ้ง หากมีจะทำด้วยวิธีการใด เพราะลูกเคยฟังที่หลวงพ่อเล่าถึงพระไตรปิฎก เรื่องหนึ่ง ที่เปลี่ยนจากชายเป็นหญิงและหญิงก็เปลี่ยนกลับมาเป็นชายดีอีกภายในชาติเดียวกันได้ บุพกรรมใดที่ทำให้พ่อมีภรรยาสาว ส่วนแม่มีสามีสูงอายุ พ่อลูกตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ได้รับบุญที่อุทิศหรือไม่มีอะไรฝากบอกใครไหมคะ บุพกรรมใดทำให้แม่ของลูกมีอาการพูดแล้วหลุดไปพูดเรื่องอื่นแล้วก็ทำเสียงเหมือนไก่ และบุญใดที่ทำให้แม่มีอาการดีขึ้น และทำไมแม่ต้องไปทำอาชีพที่ต้องฆ่าไก่ทั้งๆที่ไม่อยากจะทำเลย อยากรวย จะมีวิธีแก้ไขกรรมนี้อย่างไรคะ บุพกรรมใดทำให้น้องชายฆ่าตัวตายเพราะความรัก ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนมีอะไรอยากฝากบอกบ้าง คุณแม่ ลูกและแฟน เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ เอาเรามาฟังฝันในฝันกันหลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา ฟังพอเพลินๆในอดีตชาติเวลาลูกทำบุญในพระพุทธศาสนาทุกครั้ง ลูกได้อธิษฐานว่าขอให้ได้เกิดในครอบครัวที่เป็นสัมมาทิฏฐิ แต่นั้นลูกจึงมาเกิดในครอบครัวที่จะปลูกฝังเรื่องการทำบุญและส่งเสริมเรื่องการทำบุญ และมีอัธยาศัยชอบเข้าวัดตั้งแต่เด็ก ที่โลกมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จได้รวดเร็ว เพราะทานบารมีที่ลูกได้สร้างมาในอดีต และบุญที่ชอบช่วยเหลือส่วนรวมจึงทำให้มีชื่อเสียงตั้งแต่เด็ก แต่ที่มีช่วงหนึ่งของชีวิตต้องล้มละลาย อันนี้น่าศึกษานะจ๊ะ เพราะครั้งหนึ่งในชาติที่เป็นผู้หญิง ได้มีคนชวนสร้างศาลา แล้วก็บอกว่าอ้าวใครทำจะสลักชื่อให้ ต่อมาเมื่อได้ทำบุญสร้างศาลาไปแล้วเขาลืม ลืมสลักชื่อให้ เขาลืมสลักชื่อให้เลยหงุดหงิดใจแต่ไม่ถึงกับโกรธหรอก แต่ไม่ค่อยจะโกรธใครเท่าไหร่หรอกแค่หงุดหงิด ก็ เลยไปทวงเงินคืนจากมัคคทายก แต่ภายหลังอารมณ์ดี นึกได้ <laughs> ก็เลยถวายคืนเพราะต้องการบุญ ด้วยความเป็นคนใจบุญเป็นทุนเดิม บุญนี้ก็เลยส่งผลให้มาฟื้นตัวได้ดีกว่าเดิม ลูกผ่าตัดแปลงเพศ เพราะกรรมในอดีตนานมาแล้ว ลูกมีกรรมเจ้าชู้หลายชาติทั้งตอนที่เป็นผู้ชายและผู้หญิงมารวมกัน ส่งผล โดยชาติที่เป็นผู้หญิงน่ะมีกรรมเจ้าชู้มากกว่าตอนเกิดเป็นผู้ชาย จึงเป็นอย่างนี้ แล้วก็ต้องมาผ่าตัดแปลงเพศ ช้ำในความรักหลายครั้ง แล้วก็ไม่เข็ด คุณพ่อแม่ไม่ได้มีบุพกรรมใดมา แต่ว่าเป็นบุญลูกที่ทำบุญ ทุกครั้งแล้วอธิษฐานว่า ขอให้ได้เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิจึงได้มาเกิดกับท่าน ชาตินี้ก็อย่าลืมอธิษฐานอย่างนี้อีกนะลูกนะให้ได้เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐินะ แฟนของลูกในปัจจุบันเคยเป็นแฟนกันมาในอดีต แฟนคนหนึ่ง ในชาติที่ลูกเกิดเป็นผู้หญิง ได้อธิษฐานจิตร่วมกันทุกครั้งที่ได้ทำบุญว่า ขอให้มาเจอกันแล้วก็เป็นแฟนกันอีก แต่ก็ในชาตินั้นน่ะหลังจากอธิษฐานเสร็จแล้ว ลูกก็ได้ไปผิดศีลข้อสาม เผลอไผลไป เมื่อบรมกรรมเจ้าชู้อีกหลายๆชาติมาส่งผล จึงทำให้มาเจอกันในชาตินี้ในสภาพที่ลูกเป็นอยู่ปัจจุบันนี่แหละ ลูกทั้งสองต้องอยู่ด้วยกันแบบเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน เราปฏิบัติตามหลักฆราวาสธรรม คือสัจจะ ความจริงใจธรรมะ ถ้าหงุดหงิดก็ข่มเอาไว้ ขันติ ถ้ามันจะล้นก็ ต้องพยายามอดทนไว้จาคะ เสียสละสิ่งที่ เป็นค่าศึกต่อการกุศลคือให้อภัยกัน หรือสละเรื่อง วัตถุทานอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ซึ่งลูกจะต้องไปหารายละเอียดเอาจะทำให้ชีวิตของคู่ของลูกอยู่กันแบบ คู่สร้างบารมี ให้ลูกมันสั่งสมบุญทุกๆบุญทั้งทานศีลภาวนาอย่างเต็มกำลัง และอย่างอุกฤษ คือประพฤติพรหมจรรย์ตลอดชีวิต ถ้าลูกอยากจะเป็นชายจริงหญิงแท้ แล้วก็อธิษฐานจิตอย่างตั้งมั่นว่าขอให้ได้เกิดเป็นชายจริงหรือหญิงแท้ ซึ่งแล้วแต่ความปรารถนาของลูก ว่าอยากจะเป็นชายจริงหรืออยากจะเป็นหญิงแท้ ถ้าเป็นชายจริงก็มีโอกาสได้บวชถ้าเป็นหญิงแท้ก็มีโอกาสได้ใส่บาตรก็ต้องเลือกเอา อีกทั้งต้องไม่ผิดศีลข้อสามด้วย จึงจะสมหวังในชาติต่อไป การที่ผู้ชายใจเป็นหญิงแล้วไปผ่าตัดแปลงเพศเป็นหญิง แต่ไม่ได้ผิดศีลข้อสามดังนี้ไม่ถือว่าเป็นบาป แต่เป็นเพียงใช้กรรมในอดีตที่ผิดศีลข้อสามหลายชาติมารวมกัน ในกรณีของลูกกับท่านโสรยเศรษฐีที่เปลี่ยนจากชายเป็นหญิง แต่จิตคิดอกุศลกับพระมหากัจจายนะซึ่งเป็นพระอรหันต์ แล้วต่อมาก็ได้ไปขอขมาท่าน ซึ่งท่านก็ให้อโหสิกรรม จึงกลับมาเป็นชายอย่างเดิมนั้นเป็นคนละกรณีกันจ้ะ ของท่านน่ะของเดิม ท่านไม่ได้มีวิบากกรรมกาเมแบบลูก คือท่านเป็นชายแท้น่ะ จึงสามารถเปลี่ยนแปลง โดยฉับพลันได้ แต่ลูกยังมีวิบากกรรมกาเมแรงอยู่จ้ะ ดังนั้นแม้จะทำบุญอะไรก็ตามที่ว่าแรงๆก็ยังไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันได้ ต้องไปคอยเอาชาติหน้า แต่ก็ต้องทำอย่างถูกหลักวิชาที่ได้แนะนำไปแล้วนะจ๊ะ พ่อกับแม่ก็ไม่ได้มีบุพกรรมอะไรร่วมกัน แต่ว่าท่านได้ทำบุญร่วมกันมาในอดีต ว่าขออยู่ร่วมกันอีกในภพชาติต่อไป เมื่อท่านมาเจอกันตอนที่ท่านทั้งสองมีวัยต่างกัน จึงสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างผาสุก พ่อ ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรสุดหล่อ มีวิมานทองชั้นดาวดึงเฟสสอง ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ จึงทำให้มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้น ท่านฝากความมาว่าพ่อน่ะได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วด้วยความซาบซึ้ง และก็บอกต่อว่า พ่อได้มาอยู่อย่างสุขสบายตรงนี้ เพราะพ่อทำบุญเอาไว้ ให้ทุกคน ซึ่งยังเป็นมนุษย์อยู่สั่งสมบุญให้มากๆแล้วก็จะได้มีความสุขสบายแบบพ่อเนี่ย แม่มีกรรมค้าขายเนี่ย บางทีก็พูดโกหก จึงทำให้พูดแล้วหลุด ไปเรื่องอื่น กับกรรมฆ่าไก่ในปัจจุบันน่ะบันดาลให้หลุดออกมาเป็นเสียงไก่ บุญทุกบุญของแม่ที่ลูกให้ทำและทำให้ บันดาลให้ท่านมีอาการดีขึ้น ในอดีตชาติแม่อธิษฐานไว้ไม่รอบคอบ จึงทำให้ชาตินี้เผลอไปประกอบอาชีพ ที่สร้างกรรมทั้งๆที่ไม่อยากทำ แต่บุญที่ทำไว้ในปัจจุบันทำให้ท่านคิดได้และก็เลิกอาชีพฆ่าไก่ขาย จะแก้ไขวิบากกรรมนี้ก็ต้องสร้างบุญทุกบุญ แล้วอุทิศส่วนกุศลไม่ให้สัตว์เหล่านั้นบ่อยๆ และตั้งใจอาราธนาศีลห้าทุกวันอย่าให้ขาด จะพ้นได้ ในอดีตชาติน้องชายเคยผิดหวังเรื่องความรัก และก็หาทางออกในการฆ่าตัวตาย เป็นอย่างนี้มาหลายครั้งแล้ว จึงมีความคุ้นเคยที่จะเลือกตัดสินใจฆ่าตัวตาย เมื่อผิดหวังในความรักในชาตินี้ ตายแล้วไปยมโลกกำลังยิงตัวเองตาย เพราะถูกเจ้าหน้าที่บังคับซ้ำแล้วซ้ำอีก และตัวเองก็ยังรู้สึกว่า อยากตายอยู่ตลอดเวลาด้วยกรรมบันดาล เพราะยังไม่หายจากความทุกข์ เพราะอกหัก ดังนั้นเมื่อฟื้นขึ้นมาก็ยิงตัวตายอีกจ้า จะให้พ้นกรรมต้องทำบุญใหญ่ๆอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วอุทิศบุญไปให้จึงจะทำให้เขาพ้นจากกรรมนี้ได้ ไม่อย่างนั้นก็ต้องชดใช้กรรมไปอีกยาวนาน ลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา ชาตินั้นลูกเป็นผู้หญิงเนี่ยแต่ว่าไปผิดศีลข้อสาม เพราะนอกใจสามี ได้สร้างบุญมากมาย เช่นเป็นเจ้าภาพบวชพระคล้ายๆชาตินี้ จึงทำให้ปิดอบายแต่พลัดกับหมู่คณะ ไม่ได้ไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ ลูกได้ไปเกิดเป็นกุมพันธีในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิการูปร่างเงี้ย มีหน้าที่ไปลงโทษสัตว์นรกในยมโลกขุมสาม ในชาติหลังๆมาเกิดเป็นผู้หญิง แล้วผิดศีลข้อสามหลายครั้ง และได้เจอแฟนคนปัจจุบันซึ่งเป็นหนึ่งในคู่รัก และอธิษฐานจิตร่วมกันให้เจอกันอีก แม่และแฟนไม่ได้ทำบุญร่วมกับหมู่คณะในช่วงระหว่างพุทธันดรที่ผ่านมา เพราะไม่ได้เจอกัน แต่เคยทำบุญกับหมู่คณะมาบ้างในกัปก่อนๆ